ทักทายพี่น้องรอบเที่ยงค่ะ มากินหมี่ซั่วนำยายไก่เด้อค่ะ โอ้ยายไก่ผัดเองแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ผัดหมี่ซั่วอร่อยนะคะ ผัดใส่หมูสามชั้นนะ ไม่ได้ใส่กุ้ง ยายไก่เบื่อกุ้งค่ะพี่น้อง ก็มีวิธีทำนะ ผัดหมี่ซั่ว ผัดง่าย รับรองว่าอร่อย อร่อยมากนะคะ มากินหมี่ซั่วผัดนำยายไก่เด้อค่ะ โอ้ย พี่น้องมันแซ่บ อยากกินมาหลายมื้อแล้ว ผัดใส่หมูสามชั้นมันก็แซ่บ หมูสามชั้นเราก็ไม่ต้องเลือกเอาตรงที่มันเยอะ มันเยอะก็กินไม่ไหว หมี่ซั่วอร่อยค่ะ มีวิธีทำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเส้นไปลวกก่อน แล้วก็ไปแช่น้ำเย็น ลวกสุกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็น แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็มาผัด มันจะได้ไม่เหม็นนะคะ เพราะว่ามันมีแป้ง เส้นจะเหนียวนุ่ม ลวกให้มันสุกแล้วก็มาผัด หมี่ซั่วนี่เนี่ย คนเวลาเขากินเจกินอะไรขายดีมากนะ หมี่ซั่วผัด ผัดหมี่ซั่ว อร่อย เส้นยาวเหนียวนุ่ม ผัดใส่กุ้งก็อร่อย แต่ยายไก่กินกุ้งบ่อย เบื่อแล้ว เลยผัดใส่หมูสามชั้น รสชาติพอดี ไม่ต้องใส่น้ำปลา ถ้าใครชอบพริกป่นก็ใส่พริกป่นนะ แต่ยายไก่ไม่ชอบ กินแบบนี้แหละอร่อยดี ไม่หวานมาก รสชาติกำลังดี ผัดหมี่ซั่วอร่อยอร่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินง่ายๆ อร่อยมากจ้า หมี่ซั่วผัดใส่หมูสามชั้น ชอบกินหมูสามชั้นมันนิ่มดี เป็นเนื้อแดงแข็ง แซ่บจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ อร่อย จะหมดจานแล้ว บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ